สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะมีคนมาลักแหน่บ้านปุ๊กนะคะ ดูดิมาลักแหนอีกแล้ว เกิ้ลจัดการดิเกิ้ล
เดินมา
เนี่ย ชอบแซวปุ๊กมาหาว่าปุ๊กอ่ะถ่ายทำอะไรถ่ายทำหนังใหญ่เลยอืมอืมอืม ญาติปุ๊กเองค่ะ มา
ไม่จะถ่ายนะ
มาเอาแหนไปให้ปลาค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวกลางคืนจะเอาแหไปหว่านให้หมดเลย เนาะเกิ้ลนะเกิ้ลจัดการเกิ้ล เกิ้ลจัดการเลย ญาติพี่น้องเอง นี่นี่นี่เดี๋ยวจะออกให้นี่เลย ทั่วโลกเลยเนี่ย มาช้อนแหนแซวดีนัก แซวดีนัก
ไอ้แกเอากูไปเป็นดารานะกูไม่ชอบเป็นดารา
เอาอยู่แล้ว เนี่ย อยู่ในคลิปนี่เลย นี่ นี่นี่
จะมองกูทำไมวะ
น่ะ <laughs> ก็ไปแย่มันซะอย่างเงี้ยไปแย่มันซะอย่างเงี้ยน่ะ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 เอาเอาเอาเนี่ยเกิ้ลจัดการ ครูเกิ้ล
ไอ้เคยไปเป็นดารา
<laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะขำๆค่ะ ญาติพี่น้องกันค่ะ ไปเลี้ยงปลานะคะ เดี๋ยวกลางคืนปุ๊กจะเอาแหวเอาแหว <laughs> ปุ๊กจะเอาแหว เอาแหไปหว่านให้หมดเลย
ปากูฉลาด
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ พูดผิดพูดถูกนะคะ ค่ะครูเกิ้ลจัดการ ครูเกิ้ลจัดการลูกมันชอบแกล้งเรา ฮะชอบแกล้งแม่ลูกแล้ว ลูกพี่ลูกน้องค่ะ ปุ๊กต้องเรียกเขาว่าปู่นะคะ แต่ทำตัวเหมือนเด็กๆ เพื่อนๆกัน ญาติพี่น้องกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวปุ๊กจะมาเก็บบวบนะคะ เก็บบวบมีบวบหรือเปล่า เดี๋ยว ค่อยไปดูกันนะคะ ปุ๊กไม่ถนัด